สบายยัง ฮะ ทำโออะไรวะเนี่ยวันนี้เป็นวันหยุดทำโอ อ๋อเด็กสอบที่หน้าฮะก็เลย จัดเตรียมสถานที่ ไม่มี <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะไปตอนจบ เอารถไปไว้โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ เที่ยงพอดี พักเที่ยง อุ้ย โอ้ย ลืมดู นิดหน่อย รถไม่ค่อยได้วิ่งตอนนี้ก็ <coughs> วิ่งอยู่แต่ไม่ได้วิ่งทางไกลมากมันก็เลยแบบ แบตมันก็โอ้ มันเหมือนกับแบตมันไม่ค่อยได้มีไฟเติมเข้าไปอ่ะมันมีแต่ออกอ่ะ <laughs> เพราะว่าต้องใช้เปิดไฟหน้าเปิดโน่นนี่นั่น เปิดระบบกระจกอัตโนมัติกระจก ไฟฟ้า อันนี้ก็ตัวกินไฟเหมือนกันนะกระจกไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นมอเตอร์ไง ก๋วยเตี๋ยวเรือ19 บาทขายไหมขายอยู่มีคน มันเป็นวันหยุดยาวของทางราชการนะครับวันนี้วันที่4 พฤษภาคม 2566 นะฮะก็หยุดวันนี้วันพฤหัสบดีเนาะ ก็หยุดวันนี้วันที่4 พฤษภาคมวันพฤหัสบดีแล้วก็หยุดวันที่5 พฤษภาคมวันศุกร์ 6 7 ก็เสาร์อาทิตย์ก็ หยุดโดย วันหยุดปกติของราชการอยู่แล้วก็รวมว่าหยุดยาว4 วันนะฮะ เอากันแบบหยุดกันแบบ4 วันเลยทีเดียว สำหรับคนแบบบางคนนี่ <laughs> เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนั่งเครื่องไปเนี่ย ไปเที่ยวกัน3 วัน 4 วันได้เลยอ่ะ คือ สมมติว่านั่งเครื่องตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาวันนี้ก็เที่ยวได้เลย วันที่4ที่5ที่6วันที่7กลับ แม้กระทั่งวันที่7เที่ยว ทั้งวันกลับตอนคืนนี่ยังได้เลย อะไรประมาณนั้น โอ้ ไปสถานีรถไฟหัวตะเข้ ตรงไหนวะ ตรงนี้แหละ นั่นแบบไหนอ่ะ ป้ายหาเสียง มันมีป้ายหาเสียงตรงนี้อยู่ไง ไม่ซ้ายไม่ขวาครับผมจะตรงข้ามไป ข้ามถนนฉลองกรุงไป ปากซอยฝั่งโน้น ไปสถานีรถไฟหัวตะเข้อะ เอาจะไปทางไหนเนี่ยซ้ายหรือขวา คือเขาไม่เปิดไฟเราก็ไม่รู้ คือถ้าเขาไปเลี้ยวซ้ายเราก็จะแอบชิดทางนี้ถ้าเขาเลี้ยวขวาก็จะ อะไรนะ เราก็จะ หยุดให้เขาไป สถานีรถไฟหัวตะเข้นะครับเมื่อกี้ผ่านมาก็ป้ายรถไฟพระจอมเกล้านะก่อนถึงถนนฉลองกรุง ร้อนได้ที่เลยทีเดียว แต่ว่าส่วนมากพวกห้างร้านอะไรเขาไม่หยุดไงเนี่ยรถ เขามาจอดรถไว้ที่นี่แล้วก็นั่งรถไฟเข้าไปทำงานที่กรุงเทพ อ๋อพี่ เนื้อจะแงะ เก